ธรรมคือเวทนาเป็นสิ่งที่บัญญัติได้หลายปริยาย ภิกขุทั้งหลาย เวทนาเรากล่าวแล้วโดยปริยายแม้สองอย่าง โดยปริยายแม้สามอย่าง โดยปริยายแม้ห้าอย่าง โดยปริยายแม้หกอย่าง โดยปริยายแม้สิบแปดอย่าง โดยปริยายแม้สามสิบหกอย่าง โดยปริยายแม้ร้อยแปดอย่าง ภิกขุทั้งหลาย โดยปริยายอย่างนี้ที่เราแสดงธรรม เมื่อเราแสดงธรรมอยู่โดยปริยายอย่างนี้ ชนเหล่าใดจักไม่สำคัญร่วมจักไม่รู้ร่วมจักไม่พอใจร่วมแก่กันและกัน ว่าเป็นธรรมที่เรากล่าวดีแล้วพูดไว้ดีแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่เขาหวังได้ก็คือจักบาดหมางกันทะเลาะกันวิวาทกัน ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่ ภิกขุทั้งหลาย โดยปริยายอย่างนั้นที่เราแสดงธรรม เมื่อเราแสดงธรรมอยู่โดยปริยายอย่างนั้น ชนเหล่าใดจักสำคัญร่วมจักรู้ร่วมจักพอใจร่วมแก่กันและกัน ว่าเป็นธรรมที่เรากล่าวดีแล้วพูดไว้ดีแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่เขาหวังได้ก็คือจักพร้อมเพรียงกันบันเทิงต่อกันไม่วิวาทกันเข้ากันได้เหมือนน้ำนมกับน้ำ มองกันและกันด้วยสายตาอันเป็นที่รักอยู่ดังนี้แล